โอ้ย พุ้นน่ะ เอ้า พริกหน่วยใส่พร้อมพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง โอ้ย คำตาสวดพี่น้อง โอ้โห สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เฮาได้ก้อยเนื้อ ก้อยแบบตอนขลูขีหลีพี่น้อง แต่ว่าเครื่องในเฮาไปเฮ็ดสุกมาแล้วพี่น้อง ลวกให้มันสุก แล้วก็ลาบด้วยเนื้อ แต่ว่าเนื้อนี่สดๆ พี่น้อง ถึงพริกถึงขิงพี่น้องเอ้ย ลาบแบบใส่พริกลาบเหนือลงไป ใส่พริกข้าวคั่วลงไปพี่น้องเอ้ย พริกสดเฮาก็มีครับ ผักเฮาอยู่พี่น้อง โอ้ย มามา เฮ้ย ต้มเฮาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อมื้อนี้ คิดอยากแบบนี้พี่น้อง พี่ข้าวเหนียวเฮา คิดอยากตอนขลูขีหลีนะพี่น้อง <laughs> มามาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม โอ้ หิวข้าวขนาด เอ้า ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวแม็กเด้อครับผม มามาบาดนี้ หิวข้าวแล้ว ทั้งใกล้ทั้งไกลมาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขมพี่น้อง สุดยอดเลย ตอนนี้เลย เอาแบบข้างในสุกพี่น้องกันเนี่ย เนี่ย เป็นจังซี่ครับ แซ่บ ครับครับ บ่ได้ฟักพี่น้องมันเนี่ย เอาแบบคุลูคิลีเต็มถาดอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้สิกินเหลือนี่ มา ผักก็แซ่บเพราะผัก ลูกโดดเฮา โอ้ คักขนาด เบิ่งว่าแม็กสิซดให้เบิ่ง ใส่สะระแหน่ ใส่อันนั้นเข้าไป โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย เนี่ย ขมอำลำดีครับ มื้อนี้ได้พักพอดีพี่น้อง ซดต้ม ต้มเป็นน้ำซุปซื่อๆ พี่น้อง หิวข้าวขนาดนี้เว้ย ตรงนี้ โอ้ย เดือดๆ เลย พอแล้ว ข้างนอกหิมะตกพี่น้อง หนาว จักหิมะจักฝนมันอยู่พี่น้อง ทั้งฝนทั้งหิมะ โอ้ เด็ดขนาด ช่วงนี้ <coughs> บ่าวแม็กได้ถ่ายในห้องเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> มันเป็นหยังติ มันหนาวพี่น้อง ถ่ายข้างนอกบ่ได้เลยครับผม ทั้งมันมืดพร้อม ทั้งหนาวทั้งมืด เพื่อสิเลิกการเลิกงานเนาะ เลิกงานมาก็ค่ำ เพื่อสิกับข้าวมันก็มืดพี่น้อง ทั้งหนาวพร้อม บ่าวแม็กก็เลยกินทางใน หน้าฮ้อนพุ้นล่ะพี่น้อง บ่าวแม็กสิได้ออกไปถ่ายข้างนอก แต่ก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า กับข้าวเฮาแซ่บเนาะพี่น้อง มันไม่น้อยๆนะพี่น้อง เป็นกิโลครับ หมดแล้ว เจ้าต้องคุรุที่เลย หิวข้าวขนาดเลิกงานมาพี่น้อง <coughs> เอาแบบคำตาสวด ใจว่าขนาดพี่น้อง โอ้ย เอาพริกงัวใส่พร้อมพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง โอ้ย คำตาสวดพี่น้อง โอ้โห โอ้ ของสีเลยพี่น้อง ขม รสชาติสุดยอด หอมพริกข้าวคั่ว เด็ด คือจะกินแบบเครื่องในสุกๆ พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ บักพริกเผ็ดเด้อ บ่าวแม็กไปซื้อมา ผักก็ดี หน้าหนาวผักก็หายากพี่น้อง สุดยอด สุดยอด <coughs> คักอีหลี